สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง miraizura นะครับ วันนี้เราเข้ากันมาอยู่ในเกม Identity V นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว skin Hunter ตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้าใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ในวันนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นตัวละคร Hunter Queen Bee หรือว่านางพญาผึ้งนะครับ ก็คือจะเป็นตัวละครอีกบุคลิกหนึ่งของนักกีฏวิทยานะครับ เราก็จะมารีวิว skin ทองที่เข้ามาวันนี้เลยก็คือ skin บาดแผลแห่งความทรงจำนั่นเองนะครับ skin นี้ก็คือจะเป็นชุดโทนแบบสีขาวฟ้านะ สวยนะเป็นผีเสื้อเนี่ย เปลี่ยนเป็นผีเสื้อพรึบ อืมใช้ได้ใช้ได้ skin สวยนะเนี่ยจริงๆ skin เนี้ยผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะมารีวิวนะ เพราะว่าผมไม่ได้เติมเติมแบบมาเปิดนะ แต่อ่าผมขอไม่บอกแล้วกันนะว่าเปิดได้กี่ลูกแล้วกันเดี๋ยวหาว่าขิง <laughs> คือได้ฟรีแหละพูดง่ายๆนั่นแหละเออ ก็เลย เอามารีวิวแบบเฉพาะกิจตอนแรกผมว่าจะรีวิว skin ของอลิสก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามารีวิวของของควีนบีนางพญาผึ้งก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าทุกคน เราเข้ามากันในด่าน Chinatown นะอ่าเกมที่ผมเล่นอันนี้นะครับ ก็คือตาแรกเลยนะ คือเล่นสดๆร้อนๆไม่ได้แบบไป warm หรืออะไรเลยนะ นี่คือแบบ ด้นสดเล่นเลยนะทุกคน ถ้าเล่นอองยังไงก็นั่นแหละตามสภาพนะทุกคน โอ้โห แล้วมันขึ้นชั้นสองยิ่งตามยากเลยเอาเอาปิปเปอร์มานะ โอ้โหเป็นลูก้าของสวยดิ ของอร่อยแล้วเขาลงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราดักข้างล่าง ทีนี้ก็เรียกฝูงแมลง เก็บ stack ครับ การเก็บฝูงแมลงทำให้เรา stack อ่ะจัดจัดจัดตีนะตีครับไม้สวยดี การเก็บ stack นะครับทำให้เราเดินเร็วขึ้นนิดนึง แล้วก็ได้ stack สิบสองนะ เอาไว้ยิงเหล็กในเก็บเก็บฝูงแมลงก่อน ก็เก็บยียิงอ่ะชัดชัดชัดมันชัดเก็บมันเก็บพลังงานมัน พลังงานมัน แล้วก็ลิงเหล็กในพิฆาต ป๊อกเข้าไป พังไม้เข้าไป ตาจะไปไหนไม่เนี่ยเรียบร้อยโอ้ ไม้แรกไวนะเนี่ยสวยเอาล่ะทีนี้ก็จับอุ้มขึ้นมาอุ้ย เออ โอ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้ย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 มึนนานมาก โอ้โหมองไม่เห็นนะเมื่อกี้ปีเปอร์มันไม่ขึ้นนะแสดงว่าพุ่งมาไกลมากเลย เดี๋ยวเราเก็บหรือว่าเกลเก็บ skill ครับ แล้วก็ warp ปุ๊บไปเออแล้วก็กลับล่างเออ แล้วก็ ช็ออัดหน้าสวย เดี๋ยวผม วางปีเปอร์ก่อนอ่ะมาแล้วเหรอไม่ต้องมาเล่น ยังไม่ได้อุ้มแค่ว่าปีเปอร์เฉยๆมาเอาอะไรมาเอาอะไรฮะวัยรุ่นฮะมาอะไรฮะเก็บเก็บแตกเก็บแตกโอเคนี่ก็จับอุ้มเลย แล้วก็ไปโอ๊ย เมื่อกี้ก็ลักบี้คราวนี้ก็จรวด missile โอ๊ยไม่โดนอ้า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 ช็อต อือ โอ้ยโอ้โห บูลลี่กันเข้าไปอ่ะบูลลี่หนีเครื่องไม่เดินนะ เดี๋ยวเราตามตามลูก้าต่อ เก็บ stack เก็บ stack ใครเปิดกล่องแล้วตะกี้ว้าแรงแล้วก็ซื้อไปยิงมันเหล็กในเข้าไป ผมเอาซ้ายมานะทุกคนดีนะเอาซ้ายมานี่อ่ะไม่โดน แต่เก็บผมแรงผมแรงจะไปไหนจะไปไหนเชาะมันเชาะมัน ไม่เนี่ยยิงมาทีนึงไอ้เนี่ยโอ้โหติดคือ อีกบอกอุบาทจริง เก็บแตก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  ไปคุยกับรากมะม่วง คานเข้าไม้ไม่ทันหรอกลูก ปิ๊ดปิ๊ดเหรอเชาะไปหนึ่งแผล คุ้มครับโอ้ยคุ้มมากคุ้มมาก เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมเพื่อคุ้มเพื่อโคลูกค้าเพื่อสูตรทำไม บังหน้าอย่างนั้น <laughs> เกมเกมบั๊ก โอเคทีนี้ก็วางปิปเปอร์ไปโซนโซน รอไว้ก่อนรอไว้ก่อนผมผมไม่เอานะผมจะโซนเก้าอี้ มาละมาละ เก็บ stack หน่อยเก็บ stack หน่อย เอาเก็บ stack หน่อย ยิงเล็กในเปาะไม่โดน รอรอ เก็บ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  เก็บเก็บเก็บ โดนไปแล้วใช่ไหม ไม่นะไปโดน มาดิเฟสไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าแจกแผล ไปเก็บผงแมลงแล้วก็เล็กต่อ แล้วก็วาร์ป ปึ๊บแล้วก็ยิงเหล็กในปอแล้วก็เคาะอ้อยอ้อยอ้อยชัด ไม่นะโดนฟลาริเฟสมาแหละถือว่าถือว่าเออแจกแผลเกียร์ก็ล้มละเดี๋ยวเราไปเอาลูก้าต่อ เก็บแมลงเก็บแมลงเก็บแมลง วง ยิงเหล็กในพิฆาตไม่โดน ยิงเบ้ามาก <laughs> ยิงโคตรเบ้าเลยเก็บแตกเก็บแตกเก็บแตกเก็บไปมอมอมอช็อตช็อตไป โดนตรงนี้ตายนะจ๊ะ ปิ้วเรียบร้อย เดี๋ยวสองเครื่องแล้วว่ะผมว่าน่าจะเหลือเครื่องเดียวในไม่ช้าแล้วว่ะ ลุกละ โอเค โอเคสองแต่เจ็บกันหมดเลย โอ้เหลือเครื่องเดียวว่ะเร็วมาก โคตรเร็วเลยวางปิปเปอร์โซนไว้ก่อน ไปไหนฮะ ผมไม่ชอบลิลลี่เลยลิลลี่เป็นตัวที่น่ารำคาญสำหรับผมมากเลยยิงไม่โดนอีก อย่าเก็บ เก็บ stack เก็บ stack เคาะเข้าไปแผลหนึ่งไม่โดน อย่า นี่เนี่ยช็อกสุดขีด จะไปไหน ย่านี่นะ <laughs> ชาร์จตี โอเค มาเอาอะไรมาเอาอะไรฮะ อย่าไม่ต้องมาไม่ต้องมา ไหนไหนขอแตกหน่อยขอแตกหน่อย นี่นะไม่โดน อะไรเดี๋ยวอุ้มดีกว่าเดี๋ยวเครื่องมันจะจุด จะไปไหน เก้าอี้มันโอ๊ย อ๋อไอ้นี่มันล้างหลอกโอ๊ยตกใจนึกว่าจะมาชนออกมาล้างหลอกลืมลืม จะไปไหนฮะ นี่ นี่เนี่ยไม่โดน อีกทีหนึ่งไม่โดนนี่เนี่ย ปิดปีแล้ว ไม่โดนผมโคตรเกลียดลิลลี่เลย ไม่ต้องจรวดไม่ทัน โอเคสวย จับปุ้งมา เพราะเครื่องนั้นมันเพิ่งปั่นไม่นานน่าจะไม่ทัน นี่เนี่ย โอ้ยกระผิด นี่เนี่ย อย่าจุดนะเครื่องอย่าจุดนะเครื่องอย่าจุดนะอย่าเพิ่งจุดนะโอเคยังไม่จุดสวยงั้นเดี๋ยวเราตาม forward ต่อเลยอุ้มเครื่องสั่นใหญ่เลย นี่ครับเราตามต่อเราตามต่อเก็บฝูงแมลงครับ ก็ไป เก็บฝูงแมลงเก็บฝูงแมลง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไป อืม ไปไหนฮะ ยิง เคาะหนึ่งอันสองอัน ไม่ต้องมาฝ่ายวิว อุ้ยเครื่องใส่ใหญ่เลยต้องรีบแล้วต้องรีบอุ้มแล้วเดี๋ยวต้องอุ้มแล้วลิลลี่ต้องจุดแน่รีบอุ้มเลยรีบอุ้มเลยโอเค โอเคสวยครับ ไปจับวางตรงนี้เลย อุ้ยเครื่องจุดแล้วเอ้าลิลลี่ไม่มีซ้ายอ่ะสวยดิ ลิลลี่ไม่มีซ้ายแล้วจุดเครื่องเลยแล้วผมเห็นตำแหน่งด้วยโอเคสบายละ ไม่ไหวอะไกลไปผมเก็บฝูงแมลงก่อนดีกว่า เดี๋ยวขอเสกทางซ้ายหน่อยทันไหม ไม่ทันนะไม่เป็นไรถ้าไม่ทันก็ข้ามมาต่างไปก็ได้ ครับ เข้าไปตรงนู้นสินะเอาจะไปไหน นี่เนี่ยนี่เนี่ยเก็บฝูงแมลง เก็บฝูงแมลง เอาวนตรงนี้เหรอเอาวงนี้ก็วาง peeper ไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็วนวนเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละหาจังหวะได้ดีหาจังหวะได้ดีแล้วก็ต่อนี่แน่เรียบร้อยเก็บสีได้ไงเนี่ยโคตรฟุกเลย ก็ peeper มาก็ดีเหมือนกันนะมันจะได้วนมายากๆผมก็เอาแมลงเออซับได้ด้วยเอ้ยดีดีแต่เล่นยากมากอ่ะโอ้โหเล่นตาแรกก็อ้ำอ้ำเออมาก แรงที่เจอก็ก็สูงนะเนี่ยนี่ขนาด re-season เนี่ยโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย